กำลังสิกินข้าวพี่น้องเดี๋ยวสิตามไปกินข้าวกับเพิ่นพุ่น อยู่ห่มขาม สังคมยอดนิยมของหันกับ ทายเอา เพิ่นผูกคอต่อแขน มันกันไว้ ครับ เดี๋ยวสังคมยอดนิยมก็สิหันกล้องไปทางพุ่นครับ ถ่ายให้พ่อแม่ไอ้น้องเบิ่งเพิ่นกำลังสิกินข้าวเด็ดนะ <laughs> กำลังสิกินข้าวพี่น้องสิกินข้าวอยู่เฮือนน้อย กินข้าวอยู่เฮือนน้อยได้หยังน้อพุ่นโอ้ยพุ่นน่ะกับข้าว
นั่นไง
เป็นตะกินอยู่ยายเป็นตะกินอยู่
หลอดผักด้วยนะ
เป็นตะกินอยู่
โอ้ย
เอาโลดอีแม่ตักกินเองโลด
เนี่ยมาพี่นะคะมาพี่
มีหยังก็ ฮะ เอ้ย ใส่ซ้ำเบิ่ง
เอาตั้งนี่นะ
ตั้ง มีหยังก็สู้กันกินโอ้ยพี่ โอ้ยหลานหน่อย
หลานน้อยกับมานำ
หลานหน่อยก็มานำโอ้ยมีแต่คนน่าฮักเนาะหลานก็ได้
เดี๋ยวสิมาเอาหลานทั้งพี่เดี๋ยวสิหนาฮักอีกบ่
โอ้ยเป็นแต่แสบกันเนาะหยังก็เพิ่นเอิ้นน้องไก่นั่นเนาะ น้อง
มากินน้ำกันเด้อ
เพิ่นเอิ้นหยังนี่น้องไก่แม่นบ่
น้องไก่
ผมบ่เคยคนบ่แม่นคนขายไก่เลยบ่ฮู้
เจ้าคนทางใดล่ะบ่คือคนทุกข่อยเลย
เว้าลาวคือกันกับเจ้า
เจ้ามาได้ทางใด
พู้นข้อยก็มาแต่ทาง อุบลศรีสะเกษพู้นแหล้ว
พุ่นล่ะมาทางเดียวกันพุ่นล่ะ
โอ้พอจังเว้าคือกันเนาะ <laughs> แต่วันนี้เพิ่นเว้าคนละอย่างเนาะ อ่ะ กินเด้อกินเด้อกิน
กินเลยเอาอยู่ใส่
เออข้าวยังบ่ทันมาใส่ละข้าว เอาข้าวเหนียวข้าวเจ้า
กินเลยว่าซั่น
เออ
ข้าวใดก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้
เออข้าวเหนียวก็เอามาข้าวเอาข้าววะ
ข้าวเหนียวไหมยายป้อนข้าวเหนียวกับไก่เนาะไก่ต้นข้าวต้น
ถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งซื่อๆดอก
ไม่รู้แต่มาจากไหน
ยายเรากิน
นั่นแน่
โอ้ยกินข้าว
แข็ง
ยังแซ่บบ่ละยายซุมื้อกินข้าว
เขาก็แซ่บอยู่นั่นล่ะ
โอ้
เอ้ปันน้อง
แซ่บแซ่บแซ่บอ่ะ
น้องกินไก่ไม่ได้
อยู่กับลูกกับหลานไปนนๆเด้ออายุ
กับลูกกับหลานไป
เออ
ที่เขาเลยหน้าไม่
มันคนยืนกัน
คนไทยบ่ยากคนไทยบ่ยาก กินโลดยายกินเลย นี่ล่ะกับข้าว
นอนนะนอน
เพิ่นเฮ็ดไว้ตอนรอนรับกัน
นอนเนื้อ
ขนม
คนนั่งน้ำเย็นหนูนั่งทั้งไหนล่ะ
ใช่ด้วย
ใส่เส้น
เดี๋ยวเขารออยู่
กินน้ำเหรอ
ยายป้อนไม่เอา
รถล่ามัน
เอาน้ำเปล่า
มาหมั่นกัน
น้ำไหม
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายต่อครับ สังคมยอดนิยม